วันนี้จะพามาชมถนนเมืองไทยที่สวยไม่แพ้ที่ใดในโลกค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มานั่งสบายๆอยู่กลางสวนนะคะ หลังจากที่ผ่านมาก็ออกเดินทางไปถ่ายทำเรื่องราวของเส้นทางต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ทำให้ได้ทราบว่าถนนเมืองไทยสวยไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยนะคะ จะสวยงามขนาดไหนวันนี้เรามีภาพบรรยากาศให้ชมกันค่ะเรามาเริ่มกันที่ถนนสายแรกที่มีความสวยงามติดอันดับต้นๆของประเทศไทย นี่คือถนนเฉลิมบุรพาชลทิศบริเวณจุดชมวิวเนินนางพญา อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ ถนนสายนี้จะผ่านพื้นที่สองจังหวัดนะคะ คือระยองและจันทบุรี ระยะทางประมาณร้อยกิโลเมตร แต่เส้นทางบริเวณจุดชมวิวเนินนางพญาถือได้ว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางหรือขับรถมาชมความงามเส้นทางเลียบทะเลสวยๆ และเส้นทางสายนี้ยังเป็นเส้นทางในฝันของนักปั่นจักรยานด้วยค่ะไปต่อกันอีกหนึ่งเส้นทางบริเวณถนนเลียบหาดแสงจันทร์ อำเภอเมืองระยองค่ะ ถนนสายนี้จะเลียบชายหาดที่มีลักษณะโค้งเว้าคล้ายรูปเกือกม้า ยาวไปตลอดแนวหาดเลยค่ะ โดยโค้งเว้าตรงนี้เกิดจากการสร้างแนวหินเพื่อกั้น และป้องกันการกัดเซาะของคลื่นตลอดแนวชายฝั่ง ซึ่งโค้งเว้าตรงนี้ล่ะค่ะ ปัจจุบันก็กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของหาดแสงจันทร์ไปแล้วนะคะและถนนเลียบหาดแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการขับรถมาชมวิว เรียกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะยังมีถนนเลียบทะเลสวยๆอีกหนึ่งสายมาแนะนำค่ะ นี่คือถนนเลียบทะเลบริเวณหาดปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อยู่ใกล้ๆแลนด์มาร์คถ่ายรูปสุดฮิตของนักท่องเที่ยว นั่นคือตาลสามต้นค่ะ ขับรถบนถนนสายนี้แล้วสบายตาสบายใจ ได้ชมวิวทะเลกันแบบยาวๆเลยนะคะ แต่อย่าพลาดเก็บภาพกับต้นตาลสามต้นก่อนเดินทางกันต่อนะคะถัดมาอีกไม่ไกลเราจะได้พบถนนสาย Thailand Riviera ช่วงอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยจะเป็นถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ของไทย ถนนสายนี้เริ่มจากจังหวัดสมุทรสงคราม ผ่านเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และไปสิ้นสุดที่จังหวัดระนอง เป็นโครงการก่อสร้างถนนสาย Thailand Riviera ของไทย ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ แต่ไม่ได้เลียบทะเลทั้งหมดนะคะ จะมีเว้นบางช่วงบ้างค่ะส่วนที่เราพามาชมในวันนี้เป็นช่วงที่เลียบทะเลกันแบบยาวๆเลยนะคะ สามารถขับรถชมวิว หรือลงมาเดินเล่นชายหาดก็ได้ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นอกจากได้ชมวิวทะเลแล้ว อีกด้านก็คือวิวจากเขาสามร้อยยอดค่ะ จากถนนเลียบทะเลเราไปถนนบนเขากันบ้างค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดน่าน พูดถึงที่นี่หลายคนจะนึกถึงถนนลอยฟ้าทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองห้าหกจากอำเภอปัวสู่อำเภอบ่อเกลือใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้เราขอแนะนำอีกหนึ่งเส้นทางค่ะ นั่นคือทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสายอำเภอสันติสุขถึงอำเภอบ่อเกลือดูแล้วดิฉันว่าก็เป็นถนนลอยฟ้าเหมือนกันนะคะ เส้นทางนี้สวยงามมากเลยค่ะ ลักษณะทางกายภาพของถนนจะมีความคดเคี้ยว บรรยากาศโดยรอบก็มีความสวยงาม ล้วนเป็นเสน่ห์ของเส้นทางสายนี้นะคะ รวมถึงหนึ่งไฮไลท์ยอดฮิตตอนนี้ คือโค้งเลขสาม ซึ่งเป็นเส้นทางในฝันของนักท่องเที่ยวเช่นกันค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งเส้นทางสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย นั่นคือยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ส่วนเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า บรรยากาศโดยรอบสวยงามนะคะ เส้นทางก็สวยงามมาก เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เราขอแนะนำเลยค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งเส้นทางท้าทายที่หลายคนได้ยินชื่อแล้วอยากไปนะคะ กับเส้นทาง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้ง สู่ภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นี่คือทางหลวงหมายเลข สองสามสามหนึ่ง ที่มีความสวยงามมาก แต่การขับรถและการนั่งรถก็ต้องมีความอดทนมากเช่นกันค่ะ เพราะว่าเส้นทางคดเคี้ยวไต่ระดับความสูงของภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร ถือได้ว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มองเส้นทางสายนี้กี่ครั้งก็สวยนะคะ ดิฉันชอบเส้นทางนี้มากๆเลยค่ะ นอกจากมารับลมเย็นๆชมความงามของเส้นทางและบรรยากาศโดยรอบแล้ว แปลงกะหล่ำปลีที่มองไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของภูทับเบิกค่ะ จากความคดเคี้ยวของเส้นทางบนภูทับเบิก ยังมีอีกหนึ่งความคดเคี้ยวของเส้นทางที่จังหวัดสกลนคร นี่คือโค้งปิ้งงูของทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสาม สายสกลนครกาฬสินธุ์พื้นที่อำเภอเมืองสกลนครค่ะ ส่วนที่มาของชื่อโค้งปิ้งงูว่ากันว่าความคดเคี้ยวของเส้นทาง เหมือนการเอางูมาเสียบไม้แล้วปิ้งบนเตาถ่าน ถ้าเราลองเพิ่มความเร็วของภาพนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเหมือนดิฉันไหมคะว่าเหมือนงูเลื้อยมากๆเลยค่ะ เส้นทางช่วงโค้งปิ้งงูถือเป็นเส้นทางสายหลักของจังหวัดสกลนครนะคะ เพราะการเดินทางไปจังหวัดต่างๆ ส่วนมากก็จะผ่านเส้นทางสายนี้ค่ะ ภาพนี้เราไปถ่ายทำก่อนมีการปรับภูมิทัศน์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทราบว่าบริเวณโดยรอบสวยงามมากเลยค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งเส้นทางที่ดิฉันชอบมากๆเลยนะคะ นั่นคือถนนสายโอโซน บนทางหลวงหมายเลขสี่ ถนนเพชรเกษม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ อยู่ก่อนเข้าตัวเมืองกระบี่นะคะ เราจะสะดุดตากับภาพความเขียวขจีเบื้องหน้า ณ จุดชมวิวป่าโอโซนค่ะ ที่นี่จะมีลักษณะเป็นถนนเส้นตรงยาวไปสุดตา พร้อมขนาบข้างด้วยต้นไม้สีเขียวร่มรื่น ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นแหล่งโอโซนชั้นดี ทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นถนนสายธรรมชาติที่งดงามมากๆค่ะ จากถนนสายต้นไม้เขียวขจีไปดูถนนสายดอกไม้กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ถนนสู่ขุนช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่จะมีดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย สีสันสดใสบานสะพรั่งค่ะ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สีชมพูสดใสของดอกนางพญาเสือโคร่งที่ขึ้นสองข้างทาง ทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นถนนสายสีชมพูที่สวยงามในช่วงฤดูหนาวค่ะ และภาพที่เห็นตอนนี้มีคนนำไปเผยแพร่กันมากเลยนะคะ บอกตรงนี้เลยค่ะว่าผู้ที่ถ่ายทำภาพนี้คือทีมโดรนของช่อง My Way Thailand ของเราค่ะ เห็นเส้นทางนี้แล้วก็สบายตาสบายใจเช่นกันค่ะ จากเส้นทางสีชมพูเราไปต่อกันที่เส้นทางสายสีเหลืองสดใสกันบ้าง ไม่ใช่รถไฟฟ้านะคะ ดิฉันหมายถึงเส้นทางสายดอกบัวตอง บนดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เส้นทางสายนี้จะผ่านกลางทุ่งดอกบัวตอง พื้นที่กว่าพันไร่ ซึ่งเป็นทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่นี่จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร ความสวยงามของดอกบัวตองทำให้เส้นทางสายนี้มีความงดงามมากค่ะ จากดอกบัวตองเราไปที่สะพานห้วยตองกันบ้างค่ะ แต่อยู่คนละจังหวัดนะคะ นี่คือสะพานพ่อขุนผาเมือง หรือสะพานห้วยตอง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สะพานแห่งนี้เปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นสะพานเชื่อมการเดินทางระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสาน เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง อยู่ใกล้ทางแยกเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวค่ะ สะพานนี้มีตอม่อสูงที่สุดในประเทศไทย ด้วยความสูง ห้าสิบ เมตร ส่วนความยาวของสะพานคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ไฮไลท์ของสะพานห้วยตอง คือวิวทิวทัศน์โดยรอบที่ผ่านหุบเขา และความโดดเด่นของตัวสะพานสำหรับคนที่ชอบการขับรถเดินทาง นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ มาอีกหนึ่งสะพานบรรยากาศดีๆนะคะ นั่นคือสะพานรันตี อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ถ้าเป้าหมายของนักเดินทางคือสะพานมอญสังขละบุรี สะพานข้ามแม่น้ำรันตีแห่งนี้คือจุดที่ทุกคนจะต้องผ่าน และมักไม่พลาดที่จะจอดรถเพื่อเก็บภาพบรรยากาศความงามค่ะ ความจริงเส้นทางก่อนถึงสะพานรันตีก็มีความสวยงามมากเลยนะคะ ยิ่งมาช่วงฤดูฝนจะมีหมอกปกคลุม และเราจะได้เห็นบ้านเรือนแพบริเวณเลียบทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ด้วยค่ะ และถ้าพูดถึงสะพานสวยในเมืองไทย ทุกครั้งที่มีการจัดอันดับ สะพานมิตรภาพไทยสปป.ลาวแห่งที่สาม นครพนมคำม่วนต้องติดอันดับทุกครั้งค่ะสะพานแห่งนี้เชื่อมระหว่างประเทศไทยที่ตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมกับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวค่ะ มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นสะพานที่มีความงดงามด้านสถาปัตยกรรม ตัวสะพานความยาวรวม เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร นอกจากความสวยงามของวิวทิวทัศน์ลำน้ำโขงแล้ว ถ้ามองไปทางฝั่งสปป.ลาว เราจะได้เห็นวิวด้านหลัง เป็นภาพภูเขาหินปูนเรียงราย สวยงามมากเลยค่ะ จากสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม เราไปชมถนนสวยๆ ณ จุดเริ่มต้นแม่น้ำโขงในประเทศไทย บริเวณสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ นี่คือทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองเก้าศูนย์ สายแม่สายเชียงของค่ะ เป็นเส้นทางสายหลักระหว่างอำเภอแม่สาย สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน และอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายค่ะ ความสวยงามของเส้นทางนี้คือจุดที่เลียบแม่น้ำโขงค่ะ มาปิดท้ายกันที่เส้นทางที่เรารอคอยนะคะ เส้นทางที่สวยที่สุดในความคิดของหลายๆคนเลยค่ะ กับมอเตอร์เวย์หมายเลขหก สายบางปะอินนครราชสีมา ช่วงผ่านเขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โค้งรูปตัว เอส ตรงนี้คือมุมที่สวยที่สุดของเส้นทางสายนี้ค่ะ หรือเราจะมองจากมุมสูงสุดผ่านกังหันลมลำตะคอง ก็จะได้เห็นอีกด้านไกลๆที่สวยงามของมอเตอร์เวย์สายนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอใช้เส้นทางสายนี้กันแบบเต็มรูปแบบนะคะ สำหรับภาพทั้งหมดในคลิปนี้บางจุดเราถ่ายทำกันมาหลายปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ดิฉันเชื่อว่าทุกจุดจะยังคงเป็นเส้นทางที่สวยงามของเมืองไทยตลอดไปค่ะ ต้องบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายเส้นทางที่ดิฉันและทีมงานยังไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายทำค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ ส่วนคุณผู้ชมถ้าอยากจะแนะนำเส้นทางสายใดสวยๆก็แนะนำมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ดิฉันกนิกาปทุมชาติ และทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ